นะครับ มุตีเปิดกับมาใส่นะนี่เขาแจ่ไว้ก่อนนะครับ เลือดก้อน อ่าเลือดเลือดก้อนนี่เดี๋ยวเขาก็ลาบใส่เอานะครับ โอ้ก่อน มันเน็ตเน็ตตอนนี้เมื่อเราได้กินตั้งแต่มี สวัสดีครับอ๋อวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับอยู่กับอุ่ยหลังห้องนี้นะครับเนอ อ่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับอากาศก็ร้อน อ่าวันนี้เขามีเมนูเด็ดนะครับเมื่อเราวันนี้กินกันนะครับเนอนะครับวันนี้ อ่ะอาหารสิงโตครับ เราจะซาจิ้นกันดีกว่านะครับอืมได้จิ้นมาเครื่องในเห็นหน่อย ซื้อไปซื้อแรงหน่อยนะครับจิ้นไม่ค่อยได้ งานแต่ได้แต่ก็กินได้อยู่นะครับอ่า ส่วนเพี้ยนี่เดี๋ยวเราต้มนะครับ อ่าเลือดเตรียมพร้อม ครับส่วนปลาแดดเดียวนะครับอ่าของทีมงานเขาก็มีนะครับเนอนี่นะครับอ่า อันนี้เป็นปลาช่อนแบบ สามตัวโลนะครับอ่าหันหลังมาอ่าใจวันนี้เขาใจ หันกับหันข้างอ่ะ เออนี่ครับเปลี่ยนเป็นอีนะครับสามตัวโล ครับสั่งได้ปลาช่อนอ่ะอันดับสอง เป็นปลาสลิดนะครับ อันนี้ไส้ประมาณแปดเก้าตัวโลนะครับนี่นะครับอ่ามีนะครับมีจำหน่ายนะครับใหม่ๆสดๆข้างบางทีนะครับ เอฟ ซี ที่สั่งมาอาจจะได้จ้าวันสองวันเพราะว่า อ่าเขาทำใหม่นะครับเขาแบบแบบได้ทำเก็บไว้นะครับถ้ามีลูกค้าสั่งจะจะทำเลยปลาสลิดนี่สองสองร้อยแปดสิบเก้านะครับฟรีค่าส่งนะครับรวมกันละเนาะ นะครับเออเออไม่ใช่สองร้อยแปดสิบเก้าถ้าว่าเป็นกิโลเดียวเนี่ยนะครับอ่าเขาจะค่าส่งสามสิบบาทนะครับถ้าสั่งสองกิโล หรือปลาสลิดถุงหนึ่งนะครับปลาช่อนถุงหนึ่งก็ส่งฟรีนะครับ ส่วนปลาช่อนเนี่ยสองเจ็ดเก้านะครับปลาสลิดสองแปดเก้า ปลาช่อนก็มีสองแบบนะครับอ่าเอาแบบหั่นชิ้น นะครับกับ แบบเป็นตัวนะครับอ่า นี่ครับเป็นหั่นชิ้นลักษณะนี้นะครับอ่ารับรองนะครับสินค้ามีคุณภาพแน่นอนนะครับสดใหม่ตลอด นะครับ โอเควิมาเดี๋ยวลงมือละนะครับจะได้กับฝากอุดหนุนทีมงานเราด้วยนะครับเนอโอ้แมงวัน นะครับมาปิดไว้ดีๆกันนะ ต้นหอมแดงครับจะใครนี่เราจะซอยรอก่อนนะครับเนอะจีนเราซอยไม่รุ่นก็ได้นะครับอ่า อ่าอันนี้ก็ซอยหอมแดงจะไคร้นะครับ รอเลยนะครับเนอะ บางนะครับ ใส่ซ่าจี้นี่มันจะได้ล้ำนะครับ แต่บางทีอาจจะใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าเขาผมใส่เดี๋ยวมันจะเป็นล้ำนะครับเนาะมันออก ความกินหวานรสชาติหวานหวานหน่อยนะครับอืม ฮะ อืมนี่นะครับจะไคร้กับหอมแดงนะครับ ส่วนจะไคร้นะครับตุ๊บมันแตกหน่อยนะครับแล้วมาหั่นนะครับเนาะถ้าหวาน อันนี้นะครับมัน น้ำพังกับว่าเป็นแว่นมันมันจะนี่นะครับ อ่า ไข่ครับ อ่านี่เป็น แหล่ ซอยจีนเลยนะครับอืมเอาจังไรดี บางบาง บางๆนะ
แล้วแต่
<laughs>
กินหมด
อืม เอาจิ้นพอดีพอดีนะครับเนาะ ใหญ่ลงไปก็จะโหดลงไป นะครับซอยไปเรื่อยๆนะครับ อ่าส่วนจีนส่วนนี้นะครับเราจะเลาะ เอาเอ็นมันออกนะครับมันจะเหนียวนะครับเนาะเอาเฉพาะจีนนะครับนี่นะครับเหนียวออกหมดเลย นะครับ
มันติดโต
นี่นะครับเลาะมันเป็นจีนอย่างนี้นะครับเนาะ ถ้าเป็นเอ็นนี้เดี๋ยวเราต้มนะครับต้มซุปเลยนะครับเนาะ อ่าส่วนเพี้ยนะครับต้องผ่านความร้อนเลยนะครับเนาะ อืม ต้มในสักกำเดี๋ยวเอาออกนะครับ เพราะว่า <coughs> ไม่เหมือนมันจะแตกนะครับ เดี๋ยวมานำมากองกันนะครับ แกะเลยนะครับ อ่าที่นี้เรียบร้อยนะครับ เราต้องเอา เลือดนะครับลงไปให้หน่อยนะครับเมื่อกี้เป็นกระบะใส่นะนี่เขาแจ่ไว้ก่อนนะครับ เลือดก้อน อ่าเลือดเลือดก้อนนี่เดี๋ยวเขาก็ลาบใส่เอานะครับ โอ้ มันสดได้สดสักหน่อยเถอะนะครับนี่นะ ปิดฝาไว้นะครับ ส่วนเอ็นนี่ก็เขาจะเอาไปต้มนะครับเนาะเอาไป ต้องหีบน้ำด้วยนะครับ ล่องคอ ไว้แบบลูกเต๋านะครับ ซาจีนขาดไม่ได้ก็คือเครื่องในนี่นะครับเนาะ นี่พอจะได้ตับงามอยู่ครับวันนี้ อันนี้เป็นจิ้นควายนะครับ อืมเพราะว่า หันเขากินกันได้ละก็เลยซื้อมาเนี่ยนะครับถ้าเตือเขาก็เว้นช่วงที่ว่ามัน <coughs> มีโรคระบาดนะครับเนาะ จะเป็นเอ็นอีเขาต้มครับ นี่ครับตับนี่แพ้ขี้ริ้ว นี่เป็นห้องอย่าง <laughs> มุจัก ส่วนแพ้ขี้ริ้วเขาก็ล่างนี่ออกนะครับล่างศอกของตัวนะครับเนาะ นี่ครับเพื่ออัน เตือมันเศษหญ้าเศษอย่างมันติดนะครับ ว่าจะลาบ เดี๋ยวจะมีอยู่นะครับลาบจีน นี่ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย ครับ ซอยมันต้องซอยชิ้นใหญ่ลงไปนะหมูนี่มันเหนียวนะครับมันจะเคี่ยวยาก ครับ เราลงมาแจกด้วยกันเลยนะครับ อืมสุดเด็ดสุดเด็ด ถึงไหนก็นักนะครับเหมาะ เวลาซ่าบดีเนี่ยนักนะครับเนี่ยหมูมาให้บดีนี่เนาะอืมนะครับ อ่าเพราะว่าเนี่ยนักกับเหลือกับเสียดาย แบบนี้เอาหมก เหมาะเหมาะนะครับอืม อืม ตอนนี้ก็ต้มนะครับชาจะไคร้อย่างใส่ไว้ครับเนาะนี่นะครับเอ็นตะกี้นะครับ เอาสดสดน้ำ อ่าแล้วมี มี น้ำเพี้ยน้ำดีก็ใส่เข้าไปนะครับ
เกลือ
รสดี
ใส่แล้วเกลือใส่แล้วใส่แล้วเกลือ
ใส่เลยกัน อ่าเกลือรสดีใส่ไปเลยครับ
รสดีมันได้ใส่เกลือ
อืม นี่เตรียมผักนะครับต้นหอมผักชีนะครับ กับอัน ผักไผ่หรือผักแพรวนะครับเนอครับใส่ไปด้วยนะครับ เส้นเวทว่าจะเข้ามาหรือเนี่ยซ่ามันพดมาเตือนนะครับ ผักชี นะครับผักไผ่หรือผักแพรวต้องใส่ด้วยนะครับมันจะได้หอม นะครับ มีพอต้มหน่อยเว้ย
ตัวนี้อ๋อนี่นะ เออปรุงรสดี
เอานะครับเดี๋ยวรอปรุงซ่าอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ส่วนน้ำเพี้ยเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะ กองแหมกำนะครับเนอนะครับ เพราะว่า สำนักที่ถ้าเป็นควายนี่นะครับมันจะมีเศษหินเศษดินติด ในเพี้ยนะครับ นะครับ โอ้ย ลงไปเลยครับ กองแหมกำนะครับเนาะเดี๋ยวใส่ออกนะครับ นักเรียนอะไรอร่อยที่สุดใส่เพียจีเอาไปสิบคะแนนครับ นี่ห้องเอาละนะครับ กองเลยนะครับ มันเป็นเศษนะครับ ต้อง ค่อยล่างครับแมงวันสัก เนี่ยต้องผ่านความร้อนเลยนะครับเนาะ ครับ นี่นะครับถ้าบักกองนะครับเนาะอ่ามันจะมีเศษหญ้าเศษ อ่าดินเศษอย่างติดนะครับหินนะครับ เอาละครับ นี่เป็นเลือดก้อนนะครับต้องหลาบเลยนะครับเนอะ นะครับ ใส่ไปด้วยมันจะได้เข้มข้นนะครับ อืม นี่ครับ มาขั้นตอนก้นนะครับ พริกลาบนะครับ เอฟซีก็หลายถามหลายคนนะครับ ว่าพริกลาบทีมงานหมดหรือยังนะครับเออตอนนี้มันหมดนะครับบัดยังไม่ได้ทำเลยนะครับ วันหน้านะครับ ถ้าได้เนี่ยแล้วก็จะจะเอิ้นจะบอกนะครับ เด้อ เกลือนะครับ ใส่พอดีพอดีก่อนนะครับ หนักลงไปมันจะเค็มนะครับเนาะ ไว้ผงนัวครับ ขาดบ่ได้นะครับ สักปากแล้ว <laughs> ต้องใส่หนัก อ่านะครับคนก่อน เอาเน็ตเน็ตเอานี่เมื่อเราได้กินตั้งแต่ไม่ข้าวไม่ข้าวนะครับ ฮะ โอ้คั่วเลิกครบอ่ะ อืม ใส่มักดิบกับเอาคั่วนะครับเนาะ ได้นะครับพิษ น้ำเพี้ยนะครับอย่าลืมเนอะ ที่ต้มไว้ วันนัก นี่ครับ
ไปที่ไป
โอ้วันนี้เขามีดี วัววัวลุงเด่นด้วยนี่ อ่ะอุ้ยนี่เอานี่ไปใส่อัน นี่ก็โอ้เหมือนลู่เลยวันนี้ <coughs> ใส่ต้ม
หมดเลยเนี่ย
หมดเลยกองแล้วร้อย อ่าเดี๋ยว เราต้องจิ้มพอก่อนนะครับเดี๋ยวก่อยมาใส่ หอมแดงกับจะไคร้ที่ซอยไว้นะครับ ส่วนผัก ปิดที่หลังนะครับอ่ะเดี๋ยวให้อุ่ยจิ้มพอรสชาตินะครับอืมแมงวันนี่นะครับ อืมพอแล้วสีถา พริกจะบอกเผ็ด ต้องเผ็ดเผ็ดนี่นะครับเนาะเผ็ดขมขม อ่าอุ่ยจิ้มพอแล้ว ก่อนจะใส่ หอมแดงกับจะไคร้อืม อืม อีสันน่ากินขนาด อ่ะจิ้มพอก่อน มันจะมี ใส่เกลือแฮมโกใส่พริกแฮมโก เนาะ
จับอย่าง
โอ้โหตักกับคออ่อนเต้นเนาะมันมีได้
ผมหาจิ้น <laughs>
อืมมียาฆ่าเชื้อ น่าได้กินแต่
ว้าวหาจิ้นมัน
เกลือหน่อย
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
หมดแล้วกะ อ่าหมดแล้ววะ
สุดยอดแล้วครับ
อืม อ่า นะอุ้ยว่ากับโปดีละครับ นี่ใส่ไปนะครับอืม แดงกับจะไข่ ครับซอยไว้ ในตู้เย็นอ่ะในตู้เย็นอ่ะ ในตู้เย็น อืม วิวเกลือพอละนะครับอืม นี่ต้นหอมผักชี ครับผักไผ่ อ่าต้องใส่ด้วยนะครับเนาะเพิ่มความหอม โอเคเฮ้ อ่าต้องขอบคุณนะครับดีวัวคอนลุงเด่นนะครับเพราะว่าอัน เปิดหนึ่งให้ไว้เมินละนะครับแต่ว่า เออเดี๋ยวเขาปอปอเดี๋ยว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 ทางแม่บ้านไปจะกินขมมาได้เดี๋ยวเขาแยกเอา โอ้สุดยอด
เดี๋ยวกูดนี่ใส่ไม่ได้ก่อน
โอ้นี่นะครับต้องขอบคุณลุงเด่นจัดหนักนะครับเปิดให้มาจิ้มพอ เปิดให้มาเมินแล้วนะครับแต่เขากำลังให้มาเนี่ยกินซาจีนลาบจีนใส่ตัวนะครับเหมาะนะจะได้กับติดต่ออีกช่องลุงเด่นนะครับเด้อนะครับสนใจ นะครับ โอ้ไว้มันอ่ะจิ้มก่อนไหนๆก็มาละ อืม
จอดจอดจอดใน
อืมป่าเดียวก็สั่งได้นะครับเน้อนะครับอืม
หลัง คู่เขียวอะ ในคู่เขียวอะ
ทีมงานหอมไม้สดนะครับต้องห่วงนะครับอืมคุณภาพรับรอง ขอบคุณ เอฟ ซี หลายท่านนะครับที่สั่งจองเข้ามานะครับตอนนี้ก็คงจะได้ของกันหมดแล้วนะครับเนาะอืมถ้าใครสนใจก็สั่งได้ต่อนะครับอืมมีอยู่เรื่อยๆนะครับ
พอหรือเปล่า
แล้วโอ้ปอกอะ แล้วหน่อยเขาจะมีนะครับน่าจะมีพุงปลาลิมหรือพุงปลาช่อนนะครับไส้ปลากับไข่ปลาสลิดมาจำหน่ายด้วยนะครับก็คอยติดตามนะครับว่าเขาจะพร้อมมาได้นะครับเนาะนะครับ ราคาย่อมเยานะครับใครสนใจทักทายได้นะครับ นะไอเวทจิ้มเหรอจางยังเคยได้เติมเนาะใจช่วยกันปัด วันก็ได้อืม
เออมันพริกงอมหำอึกเนาะ
<laughs> งงไงเออ ว่าดียังมีอยู่เดี๋ยวใส่หนักผมได้เพราะว่าแม่บ้านมันจะกินขมไม่ได้ ผมอยากกินคั่วเหมือนกัน
คนเกลือมาใช่ไหม
เกลืออะไรอ่ะใส่ใส่ใส่
ลำล้น
เนี่ยเออ
ปลา
อืม
ก็ว่าน่ะเกลือมันจะอ่อนไปกับเนี่ยก็เติมได้นะครับอืม
ปลาอีป้าเนี่ยปลาอีป้าเนี่ย แต่ผม
มาละอันนี้มันบ่ค่อยอำนวย นะครับอืม นี่ก็มีต้มมาแล้วครับอืมเดี๋ยวเขาก็ ปรุงกำนะครับเนาะ ผมผมขมขมเข้าไปนะครับ มามืดไปหน่อยกินซ่านะครับเนอ อืม
ไม่แข็งนะ
มันต้องมีพริกสักเม็ดนะมันมืดไปหน่อยนะครับอืม อืม
ถูกเดี๋ยวสแกน
อ่ะขมยอด
รับมารับมารับมา
ลืมเด่นอืม
อ๋อจิ้มกัน แล้วอุ้ยเติมละ
ตีมืออีรับมา
ไอ้มืออุ้ยได้สุดยอดแล้วนี่
อืม
เนาะสุดๆอ๋อ
อืม อืมแล้วก้อนไข่มานะครับ
มาละมาละ
อืม
มามา
อืมขม ต้องเผ็ดต้องขม มันเป็นจะอี้ครับ ก็ได้กับไปไปลืมนะครับเนอร์ เอฟ ซี ครับใครสนใจนะครับ ปลาแดดเดียวนะครับอ่านะครับนี่แบบเป็นตัว สามตัวโลนะครับ นี่แพ็ค อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับสั่งหนึ่งแพ็ค บวกค่าส่งแถมสามสิบบาท สั่งสองแพ็ค ส่งฟรีนะครับ นี่เป็นปลาสลิดนะครับปลาสลิดแดดเดียวอืม นี่สอง สองร้อย แปด สิบเก้าบาทนะครับนี่นะครับจะแป้งเดี๋ยวปลาลิมไปสิบบาท จะมีสองแบบปลาลิม แบบ หั่นชิ้นนะครับ นี่นะครับ ปลาช่อนแดดเดียวเนาะ นี่นะครับ คุณภาพดีเลยรับรองครับ เอฟ ซี ลองซื้อไปจิ้มพอนะครับอุดหนุนกันเนาะ แล้วทำไมเขาอาจจะมี ไส้ปลาลิมนะครับ อ่าแล้วก็ไข่ไข่ปลาสลิด แบบสดๆเดี๋ยวคอยติดตามว่าจะมาเมื่อใดนะครับถ้ามีของเดี๋ยวจะแจ้งให้ เอฟ ซี อ่า ได้อันนี้เนาะ ในห้องนะครับรับทราบ วันนี้ว่าจะไปใส่เบ็ดก็ไม่ได้ไปแล้วฝนบ่อำนวยเครียดตาย อืมส่งเครียดไว้ก็ตายหมดตอนนี้ไปวางจ้างหลายวันละ โอเคครับเดี๋ยวรอก่อนก่อนนะครับเนาะก่อนมาละนะครับ อ่ะนี่นี่มะ
อยู่ลุงลุงครับ
โอ้ แบบแบบเพชรตึงขมมากนะ
อ่าชาญศักดิ์ใครชื่อชาญศักดิ์อ่ะ
เนี่ยกะ
กันเนี่ยเขายังหู้จักเลยเขามาเห็นมาผมหู้จักว่าชาญศักดิ์อุ่นเจริญ
อ๋อผมจะมาแปลง
เนี่ยคนนี้แหละมานั่งกินด้วยกันนี่แหละ
นะ แปลงกลางปุด
เขาจำไม่ได้
กลางปุดกลางเป๋า
อ๋อกลัว เนี่ยแต่ชาญศักดิ์อุ่นเจริญนี่คุยทาง
อ่ะอุ้ยพอแล้วสิอืมบรรยากาศยามฝนตก
โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวผมส่งเบอร์โทรให้สิ
สีมัน
ครับผม
เล่าใจมาได้กินเมื่อละ
ครับ
เนาะตั้งแต่มีข่าวมีข่าวนี่ เริ่มบ่ค่อยได้เนี่ย กินนะครับอืม
เชื่อแล้วเนาะ
อืม
ไม่ทันมาจิ้มมาต้มผมอ่ะ
อืม
นี่ต้มผม
อืมหนุ่มนี่เลย ได้กินเมินสมกับยากแป๊บตำ สุดยอด การันตีว่าอะไร
อ่า
ต้มผมผมเหรอ
เอออุ้ยจิ้มต้มเหมือนกันว่ะ
อ๋อต้มผมน้องมาวะ
เออ
ต้มผมผมแม่ผมเนี่ย
เดี๋ยวกันเนอะ
อืม
เอ๊ะจิ้มหัวหน้ามันเหรอ
เอาประเดี๋ยวโอกาสฮีบหน้ามา
จิ้มน้ำซุปก่อนกะ
อ๋ออ๋อสุดยอดเหรอ
อืม
โอ้ลำเหมือนลำมันอยู่ที่น้ำนี่ละอื
หน้ามันไล่
มหน้ามันไร่หน้ามันไร่ คือถ้าตักปักกับคานี่ได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยตีนอยู่ร่มพุ่น
โอ
ใส่น้ำนักล่ำน้อย
้ จี้อ่ะมันหืนบึนน่ะเออ
เป็นมึนเนาะ
เนี่ยหมอ
อืม
เปื่อยอ่ะ
เปิดเปิดเปิดบอกเปิดบอก
ได้จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวรอก่อนกันนะครับเด้อนะครับ อ่ะ ของเออ
ตายยัง
ใส่แก้วแล้วโหย
ใส่สเกลแล้ว
แก้ขาว
พูดไปแล้วกัน
เออยังอ่ะอ่ะของจิ้มซ่าก่อนอ่ะ
เดี๋ยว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 กวนเอาแก้ว
แล้วนี่ไผ่เอาไปทอก
แก้วใหม่แก้วใหม่ แก้วไหน
อืม
แก้วแพ้ท้องไผ่
เออบอกอุ้ยนั่นไงมันเมา
เออมันใจ กองนง
เออใจนี่ก็นี่ก็มากินนี่เอา
อืม ของจะใส่สักบึกได้
มาใช่นี่
แกใส่สักบึ้มเลย
อาจารย์เอาฝีมือ
เอากองนี่หมดเหรออืมอืม
อ๋อสน้อยหนังซ่าโอ้วาง
หาไปเลยไอ้บัดจี้อ่ะเพลงใส่เน่งแล้วแหละ
เหรอวางเวทไปเมินนะครับเนาะซ่าหลับหลับวันนี้
เออแม่น
ใส่เน่ง
เอาจัดกันในกำ
อ่า
ก็คงจะสถานการณ์กับเบาบางมาพ่องอ่ะ อ๋อแก้ข้าวขอแก้ข้าวสักร้อยนะครับ
ยัน ยัน
เดี๋ยวของอ่ะเดี๋ยวไปจะถอดเถอะ
ได้ได้ได้
ได้ครับอืม
มีอะไร
อืม
ฝีมือไผ่ก็ไหน
ฮะ
ฝีมือไผ่ก็ไผ่ก็
เออชีวิตคนบ้านนอกอืม
โอ้ชื่อมันออกว่ะ
อืม
อุ้ยเอาดิอุ้ย
นักแน่นเหมือนเดิม ตั้งพริก
เออ
เครื่องพริกเครื่องปรุง
ไอ้ของข้างนอกกัน
เออ
เราขอพริกก่อนครับเนาะ
ดอก
อืม
เอออุ้ยไปได้อุ้ยแล้วไว้นะ
เออปุ๋ยมันจริงอ่ะ
ขมจำลำเมาะเฮ้ย
โอเคโอเค
เออ
เมาะครับสุดยอดครับขอบคุณมากครับผม
เออ
ฝีมือน้องนี่
อืม นะไหนมาละ
ยัน นี่
โอ้นี่แม่บ้านมันจอมเบ็ดมาบ่อหน้านี่นะครับนี่
ไม่จำเป็นแล้วนะเนี่ยไหนนะ
โอ้สุดยอดทอดทอดทอด
น้ำนมย่อยอยู่นี่เอาไปปล่อยกันไปดูมันสิ
นะไอ้ไหนคนรอ
อุ้ยบอกแก้วเราเปิดไปถอกเราแดงบอกเราขาวเนี่ย
มาละ อืม
กำใหญ่เนาะ
จิ้มให้ก่อน เออ
ลำนี้เนาะ
แม่น
อืมจนยกนี้ต้อง
อื
เสียง
มเหมือนเราได้กิน
อ่า
อร่อยอร่อย
ว่าเนี่ยครับ
เออ
ต้องกับพักนี่หน่อย
อ่า
กินเหล้าแดง
กับมึงถอกเราขาวใส่แก้วบนเกี้ยบนไม่ได้กินนะเออ
นี่เขาห้องพักก็
พัก
บนกินแล้ว
ยังไงเชมเทศ
คือไอ้น้องกินแล้ว
แม่งนะ
ไม่ว่าไปเลยนะ เอาผมเกียไงเลย
ผมได้ไปบอก
ออกหวานๆเย็นๆเนาะ
เจ้าไปกล้ามาอันที
อืมอร่อยอร่อย
อืม อืม
อร่อยมาก
ครับผมอืม
เชิง
อ่าอันนี้กับหนึ่งเมนูนะครับ
จะไหน
ชีวิต
เหมือนเมื่อละบ่ได้เนี้ยกินกันนะครับพร้อมน้ำซุปเจ้า
ชีวิตของมันเจ้า น้ำมันดีกว่าเจ้า
ปุ๋ยพอแล้ว
หนูนำรถนั้นพืช
เออหมดจ้ะพอแล้ว
ขอ ใจ
ครับอ่านี่แหมหนึ่งเมนูได้แนะนำให้ เอฟ ซี ได้พอนะครับเนอนี่นะครับรับรองเผ็ดๆขมๆนะครับดีลุงครัวลุงเด่นยังเปิดกับมีนะครับอืมอุดหนุนเพิ่นได้นะครับอืมส่วนมากเพิ่นจะขายดีขนาดนะครับขายดิบขายดี
ว่าถ้าไปหลับอย่างปืนก็ได้นะ
เออมันเหนียวเนี่ย
อ่าก็ฝากป่าเลยนะครับเนอป่าแดดเดียวนะครับใครสนใจก็สั่งได้นะครับอ่าเขาจะทำสดๆใหม่ๆตลอดนะครับ โอเคครับ อ่าใครที่ยังเข้ามาดูแล้วนะครับยังไม่ได้ไปกดติดตามช่อง ชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี นะครับเอ่อเข้าไปพอตัวนะครับเนอะนั่นก็มีหลากหลายเมนูเหมือนกันนะครับเวลาไปใส่เบ็ดใส่อย่างเนาะเราก็ทำเมนูที่ช่องท่านนะครับชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับโอเคครับแต่ใครชอบบรรยากาศ อาหารเมืองเมืองมาอีกก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอกช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก เอฟ ซี ด้วยนะครับในคลิปนะครับป้ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม